อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวัน อังคารที่7กุมภาพันธ์พ.ศ. 2566นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มกับ20นาทีนะครับ ของคุณพี่ ประภัสสอนนะครับเอ้ยบิ๊กอันนี้มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ
อ้าว
เดี๋ยวบินออกไปงงนะเนี่ยนี่เดี๋ยวมาให้ดู
นี่ฟังให้ดูชื่อภาษาไทย
มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าแป๊บหนึ่งชื่อผิด นี่ ใช่ไหมนี่
แล้วเขียนปลาใช่ไหม
ปา P A P R A P A T แล้วก็ M W E D ส่งทั้งกระถาง ชุดนี้นะครับชุดนี้ส่งทั้งกระถางนะครับของ คุณประพัฒสอนเนี่ยแหละนะครับแต่ภาษาอังกฤษเป็นปรับ เนี่ยนะครับ นี่ส่งทั้งกระถางนะครับนี่นะครับ สวยครับสวยใช้ได้เลยนะครับ ของคุณธวัชชัย ชุดที่3นี่นะครับนี่ใหญ่ๆสวยๆนะครับนี่ใหญ่ๆสวยๆ นะครับของคุณพี่จรัญญานี่โอ้โหไม้ไซส์8นิ้วเมื่อวานกำลังพูดถึงเลยว่าไม่ได้ถอนไม้8นิ้วนะถ้าลูกค้าไม่ได้เห็นเลยว่าไม้ใหญ่ยังไงนี่ ไม้8นิ้วนี่ดู นี่คุณพี่จรัญญาเตรียมตัวพร้อมเลยครับนี่ เอากระถาง11ไปรอเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือขึ้นต้องขึ้น11ครับมันอยู่8ไม่ได้เพราะสภาพ8นิ้วของมังโตมันเป็นอย่างนี้ครับ นะครับเต็มแปลดเลยนะครับนี่แต่ละต้นนี่ชุดที่15นี่เต็มแปลดอย่างนี้เลยนะครับนี่ คือเอาไปลงใหม่ไม่ได้แล้วพอถอนมาไม้มันจะพองนะครับรากมันจะพองออกเอาไปลงไม่ได้แล้วนะครับ ก็บอกเลยถ้าเป็นไม้8มาตรฐานยังพอเอาไปลงได้แต่ถ้าเป็น8ของบางโตเนี่ยไซส์8ของบางโตเนี่ย เอาไปลงไม่ได้นะครับแน่นแน่นเกินนะครับลงแล้วรากเสียแน่นอน นะครับนี่ของคุณพี่จรัญญานะครับของพี่จรัญญาแล้วก็กระถาง11นิ้วนะครับ30ใบ นะครับของคุณพิมพิชชานี่มาดูถอนไม้ไซส์กระถาง11นิ้ว บางโตจะบอกเลยว่า ตอนนี้ไม้บางโตมันคือไม้ค้างตึงคือบางโตอั้นไว้ไม่ได้ขายนะครับเพราะฉะนั้นโขมันจะใหญ่ มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างร้านข้างนอกริมถนนกับร้านข้างในทุกอย่างมันจะถูกอั้นไว้หมดนะดูดิ ไซส์กระถางจานทั้งนั้นแหละนะครับพูดกันตรงๆเลยนะครับเนี่ย ของคุณพิมพิชานะครับของเจ๊แมว โป๊ยเซียนสีขาว5ต้น5ต้น500นะครับนี่ของเจ๊แมวเนี่ย ที่บังโตโพสต์วันเนี้ยนะครับของเจ๊แมวนี่เขาเริ่มต้นจากเนี่ยไซส์กระถางพวกนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวใครที่ซื้อไม้ไปบอกโอ๊ยต้นเล็กมันจะเลี้ยงโตไหมนี่ครับไปดูในโพสต์บังโตใน Facebook เลยครับก็อยากติดตามบังโตใน Facebook ก็พิมพ์คำว่าชวนชมบังโตใน Facebook นะครับกดติดตามได้เลยนะครับ เป็นสาธารณะนะครับบังโตให้ติดตามได้เลย TikTok ก็พิมพ์ชวนชมบังโตครับกดติดตามนะครับ Instagram ก็พิมพ์ชวนชมบังโตครับใน YouTube ก็ชวนชมบังโตเหมือนกันครับ นะครับของคุณสมร นะครับของคุณพี่สมรนี่กุหลาบหอมนี่อ่ะลูกค้าช่วยกันดมหน่อยแล้วดมแล้ว หอมมากนะครับนี่นะครับบังโตอยากให้โทรศัพท์มันดมได้จริงๆเนี่ย หอมโคตรอันนี้พรุ่งนี้น่าจะยังไม่ส่งนะครับน้องชายรดน้ำตะฉ่ำเลย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอพักวันหนึ่งนะครับน่าจะส่งวันพฤหัสนะครับเพราะว่ามันแฉะเกินมันแพ็คไม่ได้นะครับมันแพ็คไม่ได้เดี๋ยวดูคืนนี้คืนถ้าพรุ่งนี้มันพอที่จะส่งได้เดี๋ยวบังโตก็จะส่งให้แล้วกันนะแต่ถ้ามันส่งไม่ได้ก็ ค่อยส่งวันพฤหัสอันนี้ค่าส่งบังโตเก็บ100ก่อนนะครับเพราะว่า บังโตยังไม่เคยส่งกุหลาบทางไปรษณีย์เลยยังไม่รู้ว่าไซส์เมตรอย่างเงี้ยค่าส่งมันเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวบังโตขอไว้ก่อน100เดี๋ยวบังโตได้บิล EMS ค่าส่งกุหลาบแล้วเดี๋ยวบังโตจะแจ้งอีกทีว่าบังโตจะเก็บค่ากุหลาบไซส์เนี้ยค่าส่งเท่าไหร่นะครับเพราะมันต้องส่งทั้งกระถางอย่างนี้ มันห่อตุ้มไปไม่ได้นะครับ มันเดี๋ยวมันเละตุ้มเป๊ะหมดนะครับเพราะฉะนั้นไปทั้งแบบนี้แหละ นะครับของคุณของหลวงพ่อนะครับของหลวงพ่อ อ๋อของหลวงพ่ออยู่นี่นะครับของหลวงพ่อนะครับนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับมีใบด่าง2ต้น ทำไมมีใบด่างต้นเดียวล่ะบิ๊ก
ก็กองนั้นมีแค่นั้นนะครับ
เดี๋ยว ใบด่างหลวงพ่อไปไหนต้นหนึ่งเดี๋ยว อ๋อนี่ไม่ใช่ นะครับเดี๋ยวแป๊บอ๋อนี่ ให้ใบด่างสลัญญาไอ้ใบด่างสยามลอล่ากับใบด่างหินอ่อนนะครับไปอย่างละต้นนะครับนี่หลวงพ่อสั่ง นะครับแล้วก็อันนี้4ต้นนะครับโอเคเรียบร้อย ครับ บางต้นก็ดอกหลุดดอกหักก็ขออภัยนะครับเพราะว่าจับถอนนะครับก็จะพยายามทำให้นุ่มนวลที่สุดแหละนะครับน้องๆก็ทำกันนุ่มนวลที่สุด ครับวันนี้ก็ มี ที่ถอนเท่านี้นะครับที่เหลือก็ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีมันฉุกละหุกวันนี้ก็ขนของไปส่งลูกค้าแล้วก็อะไรต่อมีอะไรจุกจิกเต็มไปหมด นะครับอ่ะใบด่างใครจะเอานี่5ต้น500นะครับค่าส่ง60 10ต้น1,000ขอค่าส่ง100แถม1ต้นนะครับแล้วก็ ที่ยังไม่ได้ยังไม่มีลูกค้ารับนะครับชุดที่19เนี่ยบังโตเขียนละนะครับเดี๋ยวบังโตลืมชุดที่19เนี่ย4ต้น500ใหญ่ๆเนี่ยดูดิกระถาง8นิ้วใหญ่ขนาดไหน นะครับนี่ชุดที่19ยังอยู่นะครับ ชุดที่21ยังอยู่นะครับนี่ ให้ดูก่อนเลยนี่ถอนออกมาแล้วมันใหญ่อย่างนี้นะครับถอนออกมาแล้วมันใหญ่อย่างนี้นะครับนี่ชุดที่21 4ต้น500นะครับ ชุดที่22นะครับเนี่ย4ต้น500นี่ถอนแล้วมันใหญ่ยังไงนะครับเห็นเลยนะครับชุดที่22ชุดที่23นะครับนี่เอ้าทำไมนี่มันเกินต้นล่ะ มาจากไหนต้นวะ เอาแล้ว <laughs> ขออภัยครับอันนี้ไม่ใช่แน่เลยนี่อันนี้มาใหม่ <laughs> บางตัวก็งงมันมาจากไหนต้นนี่ชุดที่23นะครับเนี่ย นี่ชุดที่23นะครับนี่ สวยๆเลยมีใบด่างนิลการนะครับแล้วก็ชุดที่15นะครับ15ยังอยู่เด้อ โอ้ใหญ่สวยชุดที่15ยังอยู่เด้อใหญ่สวยมากเลย นะครับแล้วก็ชุดที่16ก็ยังอยู่เด้ออันนี้ก็ใหญ่สวยนะครับอลังการงานสร้างเลยนะครับ แล้วก็นี่ไม้เสียบเดียวตอญี่ปุ่นตัดสั้นดอกแดงเนี่ยโอ้โหเนี่ย ไม่เอาจริงเหรอนะครับต้นละ300เองนะนี่ต้นที่16กับต้นที่17เนี่ย สวยมากเนี่ยไม้เสียบเดียวมันแจ๋วตรงนี้แหละนะครับนี่16กับ17สวยมากนะครับ แล้วก็ใครจะเอาไซส์กระถาง6นิ้วนะครับ6ต้น นี่6ต้น500มืดหน่อยนะนี่6ต้น500ส่ง EMS ฟรี13ต้น1,000ส่ง EMS ฟรีนะครับ30ต้น2,000นะครับ30ต้น2,000ขอ ค่าส่ง EMS 300นะครับ300นี่ใหญ่สวยดูดิ ไม้ใหญ่สวยมาก ดูดิ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ ใครจะซื้อไปขายสั่งมาได้เลยใหญ่ๆสวยๆ นะครับนี่ใบด่างก็ยังมีนะไซส์11นิ้วก็ยังมีนะเดี๋ยวไปดูโป้ยเซียนหน้าร้านกันดีกว่า นะครับเหลือเวลาเหลือนี่ต้นละ500ที่บางโตลงตอนเย็นเนี่ยเต็มปี๊บ บางโตขายฉะนั้นแหละกำลังดอกจะมาดอกมันยังไม่มาหรอกบางโตก็อยากขายอ่ะบางโตตอนนี้ตังน้อยตังน้อยนะครับนี่ ต้นละ500ค่าส่ง60ใครรับ3ต้นนี้ บางโตส่งฟรี แล้วก็อันนี้อ้อบิ๊ก ของเจ้าสศิธรถอนเลย ขอโทษครับขออภัยครับสศิธรนะครับของคุณพี่สศิธรต้นนี้ส่งเลย นะครับแล้วก็มีต้นนี้ใครจะเอานี่ขอ1,500นี่ดอกแดงอย่างนี้ โหดใหญ่มากโอ้โหใหญ่โหดๆเลยเนี่ยนะครับนี่ดูเนี่ยไม้ตอญี่ปุ่นตัดสั้นเสียบเดียวมันดีอย่างนี้นี่แหละเนี่ยเห็นไหม ใหญ่มากนะครับนี่ตอญี่ปุ่นตัดสั้นเสียบเดียวนี่ ดอกแดงจัดๆดูกิ่งดิ โอ้โหเนี่ย ตัดสั้นเสียบเดียวมันใหญ่มันสวยอย่างนี้แหละนี่ เนี่ยใหญ่มากนะครับนี่ขอ1,500นะครับค่าส่ง100แล้วก็ต้นนี้ นะครับยุยี่ไม้เก่าไม้โบราณที่ออกดอกที่เป็น20-30ดอก10ดอก20ดอกเนี่ยพวงเงี้ย อันนี้เพิ่งเห็นดอกแรกนะเพิ่งจะเริ่มแทงไม่ยอมออกดอกเลยมานานแล้ว นี่ก็ขอ1,500เนี่ย ต้นใหญ่มากนะครับขอ1,500ค่าส่ง100นะครับมีใครชอบทักมานะครับแล้วก็ไปดูโป้ยเซียนไปดูโป้ยเซียน กุหลาบจะเอาไปเลยเหรอ มันเปียกนะเอามาพักไว้ก่อน มันแฉะเอาไปไม่ได้เดี๋ยวมัน แฉะเกินแพ็คไม่ได้เดี๋ยวมันกล่องมันติด อ่ะ โอ้ระวัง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 ลูกระวังลูก
ออกไปดิ
ระวังรถนะลูก เด็กๆตอนนี้ก็จะมีเด็กๆมาเนี่ยครับตรงนี้มันเป็นแบบเนี้ย ก็ต้องระวังกันนะครับก็เป็นสถานเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ครับเดี๋ยวบางโตก็จะทยอยทำให้มันแบบมีขายน้ำขายของกินขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนู้นมีโรงเรียนสอนเทควันโดยูโดตรงนี้เป็นโรงเรียนสอนพิเศษนะครับข้างในก็มีที่ทำรถมีที่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยขยับขยายกันบางโตก็มาอยู่ข้างในเหมือนเดิมเลยแหละ สับปะรดสีรอนโดก็มีนะ สับปะรดสีรอนโดก็มี นะครับเอามาไว้หน้าร้านเลยให้มันสู้แดดสวยดีใหญ่ดีนะครับนี่ นะครับก็ขายต้นละ100นะครับ ต้นละ100เนี่ย ก็ค่าส่งก็5ต้น500ค่าส่ง100สวย นะครับนี่ดอกจัดดี นะครับดอกจัดดีนี่เอามาเนี่ยไม้มันสู้แดดได้เลยนะครับใบมันจะเป็นไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่โป้ยเซียน5ต้น500วันนี้ตอนนี้มีโทนขาวโทนเหลืองโทนชมพูนะแดงจะน้อยลงหน่อยเพราะว่ารอบที่แล้วแดงเยอะจนแบบลูกค้าบอกไม่เอาแล้วแดงนี่เหลือง ปักธงชัยใช่ไหม ถ้าปักโตจะไม่ผิดนะอ้อยวิเศษชัยชาญวิเศษชัยชาญ นะครับนี่สวยมากนะครับมีชมพูนี่อะไรเนี่ยนี่ดอกสวยนี่ดอกสวย พระรามหนึ่งนี่สวยมากนะครับนี่พระรามหนึ่งแล้วก็มี เติมเงินแล้วก็มีชมพูเศรษฐี นะครับสวยๆเยอะนะครับนี่5ต้น500ค่าส่ง100 บาทนะครับส่งทั้งกระถางนะครับไซส์ใหญ่ก็ ต้นนี้700นะครับนี่ต้นนี้700นะครับค่าส่งก็100นี่ก็700ค่าส่ง100ไปทั้งกระถางนะครับนั่นก็700ค่าส่ง100ไปทั้งกระถางนะครับแล้วก็ นี่ ชาวฮกเกี้ยนดัดสวยไหม3ต้น200สวยๆเลยนะครับดัดนานนะครับไม่ใช่เพิ่งดัดนะครับดัดหลายปีแล้วนะครับก็จนมันเข้าเนื้อแล้วนะครับก็คือ แกะลวดออกก็ไม่คืนทรงแล้วเพราะมันเป็นไม้เนื้อแข็งอยู่ตัวแล้วอยู่ทรงนะครับนี่ มีลูกแล้วด้วยนะนี่สวยๆเลยนะครับนี่3ต้น200ค่าส่ง100ต้นเดียว200ไม่ใช่ขออภัย3ต้น500ค่าส่ง100ต้นเดียว200ค่าส่งก็60นะครับนี่3ต้น500ค่าส่ง100ใครชอบก็ทักมาต้นนี้ต้นสูงใหญ่หน่อยขอ500นะครับนี่ค่าส่งก็100นะครับนี่ก็กุหลาบหอมก็มีอีก3ต้นนะครับกุหลาบหอมมีอีก3ต้น กุหลาบหอมมีอีก3ต้นนะครับ ลีตรงนู้นลีได้เอาน้ำไปรดให้เขาไหมกุหลาบ เดี๋ยวเอาน้ำมาเดี๋ยวบางเดินไปรดเองมันมีอยู่4ต้นป้าเขาฝากรดไว้ ตรงนั้นมันมีน้ำหรือเปล่าไม่รู้ นี่
มีแต่ไม่รู้เขาล็อก
นี่ครับต้นละ200นะครับค่าส่ง100ค่าส่งนี้ยังเก็บแค่100ก่อนนะครับเพราะบางโตยังไม่รู้ว่า มันจะค่าส่งเท่าไหร่มันต้นใหญ่มันสูงเมตร80 เซน70 เซนเนี่ย บางโตชอบมาดมมากเลยหอมตอนแรกมันมีตรงนี้10 ต้นโอ้โหหอมอวนเลยนะครับคนนู้นก็เอาไปคนนี้ก็เอาไปตอนนี้เหลือ4 ต้น เนี่ย สวยนะครับเนี่ย กุหลาบหอมกุหลาบเวียงพิงกุหลาบเลื้อยกุหลาบเชียงใหม่นะครับแต่ว่าพ่อแม่ เขาย้ายมาอยู่ภาคกลางแล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าพอถึงเวลาเปลี่ยนมาแล้วจะไม่มีดอกนะครับเพราะว่าไม้เกิดภาคกลางแล้วครับเติบโตภาคกลางนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องสภาวะอากาศเขาโอเคแล้วนะครับ นี่โป้ยเซียนสวยๆอันนี้ต้นละ500เด้อ
โคตรเก่งอ่ะ
500ค่าส่งทั้งกระถางก็150นะครับนี่500ค่าส่งทั้งกระถาง150กระถางใหญ่ กระถาง18นะครับว่ายังไงครับ
พี่
เล่นอะไรกัน
ลง YouTube เหรอครับ
ครับลง YouTube ครับไปดูใน YouTube ดิ
สายผมหน่อยครับผมอยากเห็นตัวเองสวัสดีครับ
นี่ น่าเป็นยังไงครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อทอยครับ
อ๋ออยู่ที่ไหนครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อมาเล่นทุกวันเลยใช่ไหมอ้าววันนี้ไม่ไปเล่นตรงนู้นเหรอไม่ไปเล่นตรงสนามนั่นเหรอ
ครับ มันมืดแล้วครับ
มันมืด
สนามไหนวะ
นี่ไง
นั่นไง อ๋อ
สนามนั่นน่ะ
สนามสเก็ตบอร์ดไง
เห็นเล่นอยู่บุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยนี่ครับน้องๆก็มาอะไรเขาอันนี้เขาเรียกรถอะไร อันนี้เขาเรียกรถอะไรครับเนี่ยอย่างเงี้ย
สกูตเตอร์ สกูตเตอร์เข็น
สกูตเตอร์เข็นนี่นะครับอันนี้ก็เป็นนักซิ่งประจำหมู่บ้านของเรานะครับ
ปกติวิ่งมาซิ่งกันหรือเปล่า วิ่งรอบเมือง
<laughs> โอเคเก่งมากลูก
ชื่อ YouTube ชื่ออะไรนะครับ
ชวนชมบังโตไปดูเลย
ชวน
กดถูกใจให้นะชวนชม
บาง ชวนชมบางโต
บังโตอ่ะนะพิมพ์เข้าไปเลยเดี๋ยวเจอ
ชวนชมบางโต
นี่เดี๋ยวหน้าหล่อๆเห็นหน้าหล่อๆแล้วกดถูกใจเลยนะรัวๆเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยวผมออกคลิปสักที
<laughs> ไปลงคลิป
พี่ไม่บอกกันทำกันมันจะบอก
นี่เด็กๆเด็กประจำหมู่บ้านนะครับก็สนุกสนานครับ ชีวิตก็มีแค่นี้แหละครับมีความสุขนะครับเราแก่แล้วเราก็เห็นเด็กเขามีความสุขเล่นกันเราก็ดีใจนะครับบางโตจะพยายามทำตรงนี้ให้มีเด็กๆมาเล่นกันเด็กๆเขาก็มาเล่นกันเย็นๆนะครับเดี๋ยวก็จะมี อ๋อเขาวิ่งกันไปแล้วนะหรือไม่รู้ยังไม่ถึงเวลาวิ่งเขาจะมีเด็กยูโดมาวิ่ง นะครับก็มีความสุข happy ครับสบายจิตสบายใจกันเนาะนี่ สีเหลืองเนาะอันนี้บางโตเก็บไว้ดูก่อนเนาะ ครับนี่5 ต้น500นะครับค่าส่ง60นะครับสั่งได้เลยสั่งได้เลยนะครับ5 ต้น500ค่าส่ง60อย่างนี้ก็ต้นสูงนะก็300ครับ300ค่าส่งก็กระถางละ80นะครับ3 ต้นพันแต่มันจะมีโทนแดงนะนี่ชมพูนี้ก็สวย นะครับนี่ชมพูนี้ก็สวยนะครับนี่ ครับไอ้ไม้กลุ่มกอนี่ก็กลุ่มกอจนไม่อยากจะโตไอ้ไม้โตก็โตเอาโตเอานะครับนี่3 กระถาง900นะครับ3 กระถาง900ค่าส่งก็ขอ เท่าไหร่ขอ150เนาะมันใหญ่มันหนัก นะครับมันใหญ่จริงไม้มันสูงใหญ่ดูลำแต่ละลำดิ ประมาณ กำมือ เล็กกว่ากำมือหน่อยนึงครับลำใหญ่ ไม้กินดีอยู่ดีอ่ะ เนี่ยตีพุ่มสูงนะครับ แต่บางโตชอบพุ่มเตี้ยมากกว่านะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นโป้ยเซียนที่แข็งแรงเขาจะตีพุ่มสูงสูงใหญ่ นะครับสำหรับวันนี้
ชื่อช่องอะไรนะพี่
ชวนชมบังโต
อะไรนะ
ภาษาไทยเลยชวนชม
ชวนชมบางโต
บอใบไม้ไม่หางอากาศงองูแล้วก็สระโอตอเต่า
ขออีกชื่อขออีกสักรอบ
ชวนชมบังโตครับชื่ออะไรครับ
ชื่อทอยครับเด็กชายวรสองภาษาครับ
ชื่อป๊อปครับ
ชื่อจริง
โอ้โห ไปดูเลยกดแชร์ให้ด้วยนะกดแชร์ให้นะด้วยนะ
เดินชมบางโต
ใช่ มันจะ
เรียนมาอีกคนนะ
หน้า น้าจะขึ้นมาเลยอันนี้ชื่ออะไรครับ
ตามครับ
โอ้โห
ผมเอาสเก็ตบอร์ด
อันนี้หล่อครับเพื่อนเอ้าไม่มีรถอย่างเขาเหรอ
ไม่ของเขาอยู่นั่นครับนี่
อ๋อ
อันนี้มาแย่งไป
อ้าวโอเคเดี๋ยว
ชวนชมบางโต
อ่ะวันนี้มานำเสนอเท่านี้ครับอ้าวบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ FC
ยเดี๋ยวเราเจอกัน
บ๊ายบายนะ FC แต่พี่จะมาออกช่องบ่อยๆ
FC อ่ะ <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ